และสังเกตไหม พอเวลาเป็นเหรียญบล็อกอีไม่ติดหรืออีลอยเนี่ยเส้นเขาจะชัดทุกเส้นเลย พอเป็นบล็อก อีติด ปั๊มไปเริ่มตันเห็นไหม
สวัสดีครับพี่พอริยะ
นี่ใช่ไหมท่านผอ
อ่า
ผมอะโอแปลงมาสิลูก คือช่อเนี้ยเป็นช่อที่ เดิมๆมาเลย นี่ครับคลาสสิกเนี่ย
ปอมใหญ่หลวงปู่บุญ
คือต้องบอกว่าการที่เขาเทพระหล่อเป็นช่อนะ
อืม
เขาต้องปัดนะโอเขาต้องพอทุบออกจากดินเบ้าอ่ะเขาจะปัด เนี่ยแล้วเวลาเปิดผิวมาด้านในนะ
ลงกล้องแล้วดูง่ายเลยครับ อ่าช่วงนี้จ่ายค่าเทอมลูกคนอื่นช็อปก่อนครับ โอ้โห
เนี่ยต้องบอกว่าพระชัย ช่อนี้
อืม โอ้ ครับ
แปลงเยอะๆลูก นะครับ เหลือห้าองค์เพื่อนๆนี่ฮะ พระชัยวัดปู่บุญเราต้องจ่ายราคาองค์เท่าไหร่ฮะ และอันนี้คือตัดออกมาจากช่อเลย เนี่ยก็เป็น เจ้าเดียวกับที่ ได้มา
แบ่งราคาเดิมไหมครับอาจารย์
ราคาเดิม ไม่ได้หรอก
อืมโอ้โหพี่
ราคาเดิมคือผมเล่นพระมาโอกาสแบบเนี้ย การที่เราได้ใช้พุทธคุณหลวงปู่บุญ นะการที่เราได้ใช้พุทธคุณหลวงปู่บุญ เราต้องจ่ายเท่าไหร่
อืม ยิงส่องยิงดูง่ายครับอาจารย์ป้อมใหญ่ราคาหลักหมื่นครับพี่ธรรมากรุณ
นี่แล้วเวลาเปิดผิวไปดูเนื้อใน
โอ้โห คลาสสิกจริง
เนี่ยที่ผมใช้สเตย์คลีนขัดเพราะพระเวลาเทมาเขาต้องปอกผิวก่อน
อ่าใช่พี่
ทุกทุกอย่างทุกช่อ
อืม
อันนี้เขาเทเดิมๆไม่ได้ปอกผิวไง
ของพี่ก็ใช้แป้งของเหลืองหน่อยพี่แป้ง อ่า
เอาห้าองค์นี่ใครอยากได้
อ่าพี่พี่ท่านใดอยากได้ครับ
ห้าองค์วันนี้ใครเอาองค์ละนะ
องค์ละเท่าไหร่ครับพี่
อือหือ
ขอขอขอได้ครับพี่สักครู่ เหลืออยู่ห้าองค์นะครับโอ้โห สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโอ้โหสวย
นะฮะ ให้เหลือสี่องค์
อืม
เพราะเดี๋ยวองค์นี้ผมจะต้องขัด
ใช่
แป้งทองเหลืองมีใช่ไหมโอ เรามีนะ
โอ้โห ไม่เห็นเลยเนอะ
นะเพราะคุณต้องอยู่ในวันนี้ตอนนี้ คุณจึงได้เหลือสี่องค์ ใครเอา องค์ละนะเอาเอาไปองค์ละห้าพันห้า
องค์ละห้าพันห้าร้อยบาทครับ
มีให้สี่องค์
มีให้แค่สี่องค์นะพี่ปิดแล้วตามด้วยห้าพันห้าร้อยบาทครับ โอ้โหพี่พัดมงคลมาไม่ทันนะครับรายการนี้ พี่ธรรมกุลก็ปิดมาไม่ทันนะครับโอ้โหพี่ไวมากเหตุการณ์เกิดขึ้นไวมาก ผมเป็นคนงบน้อยได้การช่อยาวสักหนึ่งเซนติเมตรเท่าไหร่ครับผมพี่ชันรงค์อ่า
พี่ลองอยากได้เหรอ
การช่อ
การช่ออาพี่ไม่ต้องเป็นคนงบน้อยเลย
อืม
พี่ส่ง ที่อยู่มาให้เดี๋ยวตัดให้
อ่าโอ้พี่คณาทิพย์ก็ปิดมาได้แค่สี่องค์แล้วพี่หมดแล้วช่อนี้โอ้โห จำได้ว่าอาจารย์มีช่อเล็กด้วย
เก็บไว้คู่กันสองช่อ
โอ้โห
โหนี่พอเวลาปอกผิวแล้วสวยเลยผมจะบอกให้
คลาสสิกจริงนะ ช่อเล็ก
นะครับอ้าว
โอ้โห
สี่องค์แอดมินลูก
องค์ยอดช่อสองหน้าไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ได้สองหน้าหน้าเดียว โอ้โหเห็นแล้วขนลุก เหรียญที่ไหน
เหรียญที่ไหนครับเหรียญนี้ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง เหรียญพ่อใหญ่เมืองเพชรครับนิยมด้วย
เหรียญที่มีประสบการณ์ด้านยิงไม่ออกยิงไม่เข้า เยอะ อีกเหรียญหนึ่ง
งดงามมากพ่อทองสุขอีติดอ่า
อ้าว อันนี้อีไม่ติด
อ่าอีไม่ติดครับพี่หัสดี
บางคงจะงงอีกติดอีกไม่ติดตรงไหน นี่หาคำว่าสระอีก็จะมีอยู่ตรงนี้
สวยๆเจ็ดหลักนะครับเหรียญนี
สวย้เป็นล้าน
อ่า
นะครับวันนี้
หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง
แอดมินไปเอารีโมทมาสิลูก
หนึ่งในสามเหรียญแพงเมืองเพชรบุรี
สวยไหม
สวยพี่ สวยจริง แท้ดูโคตรง่ายเลย คนแขวนเหรียญนี้มือปืนไม่รับงานครับ หลวงพ่อทองสุขประสบการณ์เจอมากับตัวหลายครั้งพี่ยุบวรของชอบเลยครับหลวงพ่อทองสุขอ่า
วันนี้ไล่บล็อกกันให้ดู
สวัสดีพี่ไอจีคิมจ้า
อ่าแบบนี้คือนะ สระอิ ไม่มีเนื้อเกินไปติดเส้นขอบอันนี้ติดใช่ไหม อันนี้ไม่ติด
ยิงส่องยิงดูง่าย
เห็นไหมที่เขาเรียกว่าอิ ไม่ติด อิติด อ่า นะครับอันไหนปั๊มก่อน ก็ต้องไม่มีเนื้อเกินปั๊มก่อน
อ่าใช่
อันนี้ต้องปั๊มหลัง
อืม นานๆจะได้เจอพระแท้แบบนี้สักทีเหรียญต้องเป็นแอ่งกระทะแบบนี้ดูง่ายมาก
โหต้องบอกว่าพ่อทองสุขนี่คือ เหรียญที่เหนียวจริง นี่ท่านเป็นท่านเป็นน้าพ่อพิมพ์อะไรนะ
ครับ เหรียญนี้ถ้าเป็นพันป่าก็เหมือนได้เข่าสมันแหละครับอาจารย์
อ่า
โอ้โห
นี่ นะ และสังเกตไหม พอเวลาเป็นเหรียญบล็อกอีไม่ติดหรืออีลอยเนี่ยเส้นเขาจะชัดทุกเส้นเลย พอเป็นบล็อก อีติด ปั๊มไปเริ่มตันเห็นไหม เห็นไหมเส้นเริ่มไม่ชัด
อืม
นะ ดังนั้นปั๊มก่อน คือบล็อกอีลอย หรืออีไม่ติดปั๊มปั๊มไปบล็อกตัน เนี่ยสระอีก็ติด อันนี้เขาจัดเป็น สร้างพร้อมกัน
อืม
ก็แน่นอนเพราะเหรียญยังไม่มีผล
อืม
อ่า ที่ได้มาเนี่ยพิเศษตรงไหนรู้ไหม อันเนี้ยเขาพอกคลั่ง
อืม
นี่เหรียญนี้คือหลังนี้ไม่ได้แขวนใช้เลยนะ
อืม แบ่งสักเหรียญครับพี่พัดมงคล
ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยคือคลั่งนะ เห็นไหมคลั่งเหลือร้ายวิชาคลั่งหลวงพ่อทองสุข
หนึ่งล้านมีคนเช่านะครับสวยๆมีไม่เกินสิบเหรียญสวยๆ
พระเครื่องแบบนี้นับวันก็ยิ่งหายากขึ้นเรื่อยๆเพราะผลิตเพิ่มไม่ได้
อืม โอ้โห จำง่ายๆถ้าออกวัดตโนดหลวงเหรียญจะไม่มีกากด้านหลังเป็นแอ่งกระทะ
ครับ
วิเคราะห์จากงานการผลิตอ่า เหรียญได้เหรียญออกวัดมาลึกเหรียญจะมีผดด้านหลัง สองสี่เก้าสี่เลขสี่จะมีกลุ่มกลากพิยุบวรมาอีกแล้วสายเหนียวเมืองเพชรบุร
แล้วมาเป็นคู่
ี โอ้โห
แล้วนี่ ล็อกเก็ต ใช่ไหม
อาจารย์พ่อแดงเข้าบันไดอิฐอ่า
ทำโดยการตัดเอารูปถ่าย มาแปะติดกับตัวถัง
เหรียญเห็นที่หลังเป็นรอยขูดเอาไว้พอกข้างครับอ่า เหรียญที่มีข้างติดด้านหลังจะเป็นอีลอยครับพี่ยูบวร่
ใช
โอ้โห
เป็นไงเพื่อนๆ
เหรียญนี้ต้องมีหลักแสนแน่ๆอ่า
เก็บพระเนี่ยเราก็รอว่าเมื่อไหร่จะมีแบบ top top แบบเนี้ยมาให้เราได้เก็บถูกไหม
อืมโอ้โห สภาพแบบนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
นับเป็นเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ นะ
แบ่งไหมครับรูปหลวงพ่อทองสุข
ผมบอกนะ อันเนี้ยได้ทั้งเหรียญได้ทั้ง นะคลั่งที่ติดอยู่หลังเหรียญ อ่ะมีอะไรอยากถามอยากคุยกันอีก
พ่อทองสุขลงสนามเมื่อไหร่ครับอ่า สภาพนี้
อ่า
โอ้
คือสิ่งที่เขาจะต้องรับรู้ได้อะเหรียญเนี้ย นะ เป็นเหรียญจังหวัดอะไร ประสบการณ์ยังไง ค่านิยมประมาณเท่าไหร่ นะฮะผมอะเวลาเจอพระแบบเนี้ยทำไมผมต้องหยิบมาคู่กัน แล้วพูด คุณเก็บให้ได้ยอดนิยมอะนะ คุณประสบความสำเร็จในการเล่นพระแน่นอน หลักการง่ายๆก็เล่นพระหาของแท้หาของยอดนิยมมาครอบครองให้ได้ ทุกวงการเป็นแบบนี้หมดหาของ top top หาของแท้หาของยอดนิยมมาครอบครองให้ได้
มีพี่สนิทท่านหนึ่งตอนวัยรุ่นแขวนหลวงพ่อทองสุขเหรียญเดียว โดนรถส่งนมชนเข้ากลางลำจนชาวบ้านบอกว่ายังไงก็ตายเหลือชื่อรอดตายปาฏิหาริย์ อ่าครั้งพ่อทองสุขมีคุณวิเศษวิเศษมากคนพื้นที่เขารู้กัน
นะฮะ
เป็นแสนมานานแล้วจ้ะ อ่า
อ้าวใครที่ รอคอยว่า ดูพระเป็นแล้วอยากสะสมพระอยากให้ได้ยอดนิยม นะอยากสะสมพระอยากให้ได้ยอดนิยม
แบ่งแบ่งแบ่งพี่พัดมงคล
อ่ะก็ถือว่าเป็น รายการไฮไลท์ของค่ำคืนนี้
ผมเห็นซื้อขายสภาพนี้ประมาณห้าหกหมื่นอัพครับ
อ่าไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ นี่เมื่อกี้มีคนถามเรื่องพ่อเงินเนื้อเงินยวงโอ จัดให้เลย
เสื้อเกาะเมืองเพชร วัยรุ่นคนหนึ่งโดนยิงเป็นสิบครั้งตลอดเพราะมีหลวงพ่อทองสุขอยู่มาวันหนึ่งทอดให้น้องตัวเองไป ออกไปโดนยิงตายครับ พ่อทองสุขเล่นกันเป็นแสนมานานแล้วครับ
ขอบคุณมากๆอ่านี่ใครที่สงสัยว่ามีกี่บล็อกดูยังไงอะไรถามได้เพราะที่นี่มีคนคอยตอบความสงสัยให้ เพื่อนๆ อ่าโอเคนี่ฮะขอบคุณมากๆกันครับ
สภาพนี้
เพราะเงิน
ก็ต้องหลักแสนครับ
อ่าอันนี้คือใครที่อยากได้พระทองสุขไปหาข้อมูลไปถามเพื่อนไปโทรถามเซียนก่อนได้ ผมไม่ค่อยเห็นอาจารย์โอ๊ตโชว์เหรียญพ่อปูดูเลยครับหายาก นะครับ แต่ถ้าถามว่าปูดูศักดิ์สิทธิ์ไหมศักดิ์สิทธิ์มาก อ้าว นะเพราะเงินเราจะหอมนี่ก็ที่สุดของพระเกจิในยุคปีสองพันห้าร้อย
อืม
กุมารครับอ่าได้ครับ เนี่ยนี่องค์นี้ ใครอยากได้เพราะเงิน
เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เนื้อเงินยวง อ่าเนื้อน้อยๆอ่ะเนื้อที่มีน้อยๆอ่ะเออ องค์นี้เอา สองพันสองร้อย พอ สองพันสองร้อย บาท คนที่ไม่ได้ปิดหรือมีแล้วพิมพ์ถึงพระแต่ละองค์ในรายการไว้มีเพื่อนคุยแล้วมีความสุข
เนื้อนี้แขวนแล้วรวย ปิดแล้วตามด้วย สองพันสองร้อย บาทครับ
เอาเครื่องปิดมาให้พี่หน่อย
เป็นพี่ คุณากรปิดนะครับ สองพันสองร้อย บาทอ่า สิบทัศเพราะเงินก็มีประสบการณ์เยอะครับแท้ตาเป้าครับพี่
อ่านี่ ผมให้ เหรียญปู่ทวด อ่าเหรียญซุ้มกอปู่ทวดสวยๆ แท้ไหมเออหยิบขึ้นมาเนี่ยใครที่มีความรู้นะแท้ดูตรงไหน ขอบคุณมากช่วยผมอีกให้ผมมานะผมพูดคุณพูดแล้วมันตรงกันคนที่นั่งดูเขาก็เข้าใจ เขาก็กล้าจำพระตรงหน้า กล้าจะเอาข้อมูลไปพูดต่อ ใช่ไหมนี่ ผิว ลมดำแห้งๆ แบบนี้
แท้ครับผิวตรงยุค
เออนี่ นะตัวหนังสือ
โอ้โห
เห็นไหมเป็นงานแกะบล็อกสด
ลมดำตรงยุคอ่า อือ อือ ยอดนิยมของหลวงปู่ทวด
อ่ะซุ้มกอ
พระนิรันตรายอันดับหนึ่งครับ ปีศูนย์หกครับพี่ประพันธ์ แท้ครับลมดำลมเดียวกับปีศูนย์กว่าอ่า เคยซื้อขายสูงสุดที่เท่าไหร่ครับพิมพ์นี้
ฮะ
เคยซื้อ
กระไหลทองต้องมีห้าหมื่น
กระไรทองนะพี่
ปู่ทวดอะจำง่ายๆนะอะไรที่เป็นกระไหลทองแพงหมด
อ๋อ
ทำน้อย ลมดำทำเยอะ
อืม อือ
เอาว่า คุณต้องตั้งสติ นะแล้วก็เก็บสถิติ
อืม
ว่าปู่ทวดเนี่ย
โอ้โหพี่สวย
คุณจะหารุ่นยอดนิยม รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ห้าเหลี่ยมซุ้มกอ น้ำเต้าเออ คุณจะหารุ่นยอดนิยมที่ เขาเล่นกันมาในตอนเนี้ย คุณจะได้เจอเจอสวยๆไหม ปู่ทิมมรณภาพปีสองห้าหนึ่งสอง
อืม
เล่นปู่ทวดแขวนปู่ทวดแขวนที่ปู่ทิมเสก นะโอเครุ่นหลังๆอ่ะไม่ทันปู่ทิม ก็คุ้มครองตัวคุณได้แต่ถ้าที่ทันน่ะยิ่งมั่นใจและศักดิ์สิทธิ์เพราะปู่ทิมเข้าทรงสื่อสารกับร่างทรงปู่ทวดได้
อืม
รุ่นยอดนิยมอยากได้แต่กลัวเก๊จัดแท้มาให้
อ่า
สองนาที
สองนาทีครับรายการนี้ ตัวหนังสือเป็นแท่งอย่างนี้คมชัดแท้แน่นอนพิชยังแสนไหม
โหแล้วต้องบอกว่าผิวน้ำมันก๊าซลุงๆแบบนี้
เปิดแรกมาเวลาเดินครับมาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นสองพันบาทเวลาเดินแล้ว
เวลาเดินเป็นที่เรียบร้อยครับนะฮะ
มาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว มาที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้ายครับปู่ทิมมีก้อน สองพันห้าร้อย ไหม
ปู่ทิม มีก่อนสองแล้วก็สองสี่เก้าเจ็ดไงครับ
สองสี่เก้าเจ็ดครับพี่มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้ว
อ่า ใครรู้อะไรคุณไม่เพจเนี้ยนะเป็นเพจที่ บางเพจอ่ะคุณไม่ใส่ราคาคุณไม่อยากไม่กล้าพิมพ์ บางเพจพิมพ์ข้อมูลเขาก็ไม่ชอบไปพิมพ์รู้มากกว่าเขาเพจเนี้ยนะรู้มากกว่าผมยิ่งดีพิมพ์ข้อมูลนะครับคุณจะใส่ราคาไม่ใส่ราคาคุณมีเงินมากหรือมีเงินน้อยขอให้คุณที่เป็นคนที่รักในสิ่งเดียวกันคือรักในพระเครื่องพิมพ์เลยครับ พิมพ์เลย
อยู่ที่อยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับราคาสุดท้าย
เนี่ยเออ แล้วถ้าคุณยิ่งพิมพ์สนุกให้ผมรู้สึกดีเดี๋ยวของดีๆผมงัดมาแบ่งกันเยอะแยะ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับราคาสุดท้ายอ่า มาที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เหลือเวลายี่สิบกว่าวิเห็นไหม
ยี่สิบวินาทีสุดท้ายนะครับพี่พี่
พอมันมีการคุยมันมีอะไรสนุกในหัวใจเนี่ยมันโอเค ผมก็กล้าที่จะหยิบอะไรออกมาให้คุณทำความเข้าใจกันต่อแต่ถ้าแบบเงียบ นะฮะ ไม่ได้ฟีลลิ่งผมก็ไม่หยิบออกมาเปิดใจผมได้ก็ได้เห็นของผมอะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์วิธนาการแบงค์
ครับผม
<coughs> อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับราคาสุดท้ายครับสวยมากเลยครับองค์นี้ดำเป็นลุงเลยพี่สบันทรมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทมาที่หนึ่งหมื่นแปดพัน
เห็นไหม
บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าหลวงปู่ทวด นี่ ปีนัง
อยู่
หมื่นกว่าบาทแล้วสวยๆแบบนี้ไม่ทันปู่ทวดยังเล่นกันเกือบแสน
ใช่
ไอ้ไม่ทันปู่ทิมมาเล่นเกือบแสน
มาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับเนื้อว่านเก้าสิบเจ็ดราคาเป็นล้านนะครับสวยๆพิมพ์ใหญ่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
หมื่นกว่าบาทนี้ไม่รู้จะโดนเก๊หรือเปล่าต้องนั่งเครื่องย้อนเวลาไปด้วยนะ
ใช่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับราคาสุดท้าย มาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
ใครได้ไปรายการนี้ยินดีด้วย
โอ้โห
อ่าอย่างเงี้ยถ้าเวลาคุณพิมพ์เยอะๆนะจะแพงจะถูกผมไม่มีประเด็นเลย อ่าขอให้คุณพิมพ์กันมาเยอะๆจะแพงจะถูกผมไม่มีประเด็น
ปิด ไปที่พี่ สาครนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทถ้วน
นะ
พี่วีนิธิมา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไม่ทันนะครับ ราคาจับต้องได้จริงหลวงปู่ทวดปีนังสามถึงห้าหมื่นครับ
นี่ ขอบคุณมากๆพี่พัทยาเหมือนเงิน เป็นอีกหนึ่งรายการ นะบรรยากาศไลฟ์วันนี้เป็นยังไง
องค์นี้เนื้อเงินพ่อปานเปล่าครับไม่ได้เห็นนานแล้วขอชมหน่อยเป็นเหรียญที่สร้างเพื่อแจกแต่ขอบอกว่าแพงมากครับเมื่อถึงรุ่นเราพอประสบการณ์ดีมากๆ ผมเล่นเพราะศรัทธาครับพี่ธีรวัตรอิงจันทร์
ขอบคุณครับ นั่นเลย